สวัสดีครับก่อน
มา ระบายกัน แต่เดี๋ยว ก่อนที่จะไประบายผมขอกำลังใจเขาละ1ไลค์ถ้ากดละ มาแข่งระบายกันเถอะ เริ่มขอต่อไปกัน เริ่มต่อไป
อ่ะรีวิวสีหน่อยครับ สีมีสีอะไรบ้างครับ
มี ผมไม่ได้
มีสีอะไรบ้างครับ อ่ะขอดูสีหน่อยครับ มีสีอะไรบ้างครับ
ผมไม่ได้ สีเขียว ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ สีชมพู แล้วก็สีม่วง
แล้วภาษาอังกฤษอ่ะ
แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีไข่ไก่
อุ้ยสีไข่ไก่ได้เหรอครับ
ใช่ครับ มี3สีเลย
เหรอครับ
อันนี้ก็เป็นสามนะ
ไหนครับ ขอดูหน่อยครับ
สามเป็นอย่างนี้
อืม
งั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวอันนี้กันเลยครับ
ครับ
นี่ครับ เป็นอย่างนี้ แล้ว อันนี้ อยากกินก็ต้องทำใจเอาเองอ่ะ นี่ครับ
มีสีอะไรบ้างครับ
ได้สีเหลือง แล้วก็สีชมพู แล้วก็สีฟ้า
แล้วภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Yellow yellow pink yellow pink yellow yellow pink yellow pink blue blue
อ่ะจบการรีวิวหน่อยครับ จบได้ยังครับ
เนี่ย
อ่ะมีสีอะไรอีกครับ
ผมมีสีอันนี้อีก แล้วผมเอาปากกาไปด้วย
อืม
เป็นปากกาอย่างนี้
ครับ
สองดู หน้า ดูหน้าด้วย แม่เมื่อกี้ครั้งที่แล้วอ่ะผมใช้สีอันนั้นทำการบ้าน
ครับ
พอแล้วครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย